อีกหนึ่งข่าวดีนะสำหรับใครที่ต้องการจะไปเที่ยวแถวกาญจนบุรี
ข่าวดีใช้ฟรี
ข่าวดีคือการใช้ฟรีใช่
ก็เลยเป็นข่าวฟรี
มันคือเรื่องของการเปิดวิ่งฟรีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด หรือว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ช่วงนครปฐมตะวันตกถึงกาญจนบุรีระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เริ่มนะคะให้วิ่งฟรีวันที่ สาม พฤษภาคมถึง หก พฤษภาคมนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการทางหลวง เอ็ม แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ถึงกาญจนบุรีนี้ค่ะ เปิดให้บริการนะคะ สี่ วันด้วยกัน โดยจะเริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป และจะปิดให้บริการในวันที่ หก พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เนื่องจากในวันที่ หก พฤษภาคมนั้นเป็นวันหยุดชดเชยวันฉัตรมงคลนั่นเองค่ะ จึงต้องการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่อง โดยสามารถเข้าออกได้เฉพาะ สอง ด่านนะคะ ก็คือด่านนครปฐมตะวันตก และด่านกาญจนบุรีเท่านั้น ก็คือต้นทาง หนึ่ง ด่าน แล้วก็ปลายทางที่กาญจนบุรีเลยนะคะ
อืม
ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุเนื่องจากการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ถ้าหากเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งโครงการจะจะให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เหมือนมอเตอร์เวย์ เอ็ม เจ็ด ถึง เอ็ม เก้า ค่ะ
อืม
รวมทั้งขอให้เตรียมความพร้อมในการเดินทางให้เติมน้ำมันเต็มถัง
อ่า
อันนี้สำคัญมากนะคะ ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง เพราะว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด นั้นไม่มีปั๊มน้ำมันให้บริการ แล้วก็ระยะทางค่อนข้างยาวนะคะ จะเห็นได้หลายครั้งเลยนะคะ ว่าที่มีการ เอ่อ ให้ทดลองเปิดใช้บริการแล้วหลายท่านเนี่ยไปไม่ถึง เพราะว่าน้ำมันหมด อันนี้ก็ ต้องเตรียมเตรียมการไปก่อนนะ
คือง่ายๆว่าระยะทางนี้เนี่ยประมาณห้าสิบกิโลเมตร ห้าสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะอย่างน้อยเนี่ยควรเติมน้ำมันให้อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าแบบเอาอย่างแย่ๆเลยอ่ะถ้าแบ่งถังน้ำมันเป็นสี่ส่วน
ใช่ สามขีด อ่ะ
ควรจะมีอยู่หนึ่งในหนึ่งในสี่ยังโอเคอยู่
ใช่ใช่
เพราะว่าผมเคยจับไปแล้วนะฮะถ้าอย่างเป็นรถเอ่ออย่างเช่น Toyota Vios หรือว่าเอ่อ Honda เนี่ยใน รถที่ไม่เกินเครื่อง สองพัน เนี่ยถ้าเขาเริ่มกับพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยขับได้ประมาณสามสิบกิโลเมตรถึงสี่สิบกิโลเมตรถ้าเกินฮะถ้าเกินนั้นคือเตรียมจอดได้เลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ การเดินทางแบบระยะยาว คุณผู้ฟังควรที่จะมีการเตรียมเรื่องของน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ครึ่งถังสบายใจดีกว่าเออ
เพราะว่า ใช่ครึ่งทางสบายใจประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ เรื่องของทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด นี้นะคะ ทางหลวงพิเศษตรงนี้เนี่ย เขาจะคาดว่าจะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ แล้วก็เปิดบริการเต็มรูปแบบพร้อมเก็บค่าผ่านทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ระยะทางจะอยู่ที่ เก้าสิบหก กิโลเมตร ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงในการทดลองใช้กันอยู่นะคะ ก็ลองใช้กันค่ะ